ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 30 เมษายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ ลงสนามใน NBA Playoff รอบ 8 ทีมสุดท้ายทั้งหมด 4 คู่ และ 3 คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA วันนี้ครับ คู่แรกอินเดียนาเพเซอร์เจอกับ Milwaukee บัคส์ส่วนคู่ที่2บอสตันเซลติกเจอกับ Orlando เมจิกครับและอีกหนึ่งคู่ เป็นไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับ LA Clippers ไปกันที่คู่แรกก่อนครับ ตี 5ตามเวลาในประเทศไทยครับ เจ้าบ้านอินเดียนาเพเซอร์เปิดสนามเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ต้อนรับการมาเยือนของพญากวาง Milwaukee บัคส์ โดยเจ้าบ้านครับนำโดยไทริสฮาลิเบอร์ตัน เอนดรูเนมบาร์แอรอนเนสมิธ ปาสกาลเซียแคม แล้วก็ไมล์เทอร์เนอร์ ส่วนทีมเยือนครับนำโดยทางด้านยานิสอันเตทูคอมโปครับวันนี้จะไร้เงาของเดเมียนลิลลาร์ดครับที่มีอาการบาดเจ็บ เป็นหน้าที่ของเควินพอตเตอร์จูเนียร์ทอเรียนสปรินซ์คายคุสมาแล้วก็เจ้ายักษ์บรูคโลเปส โดยสถานการณ์ล่าสุดในซีรีส์ครับ เป็นเจ้าบ้านอย่างเพเซอร์ขึ้นนำอยู่ 3-1 ในซีรีส์ โดยเกมล่าสุดที่พบกันครับเป็น Milwaukee บัคแพ้คาบ้านขาดลอยครับ เนื่องจากเสียเดเมียนลิลลาร์ดไปตั้งแต่ครึ่งแรกครับโดยจบไปด้วยสกอร์ 103-129 ในเกมนั้นครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ถือว่าเป็น Elimination เกมของ Milwaukee Bucks ครับ ก็ว่ากันตามเนื้อผ้าเพเซอร์ดูดีกว่าจริงๆครับ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการกีฬา 7 แต้มน่าจะข้ามฟากได้ ไปกันต่อที่คู่ที่2 Boston Celtics เปิดบ้านทีดีการ์เด้นต้อนรับการเยือนของ Orlando Magic โดยเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับนำโดยมาเทพเจสันเททัมครับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอัน เสริมด้วยเพื่อนคู่หูเจเลนบราวน์เดริกไวท์ออฮอลฟอร์ดแล้วก็คริสแตฟพอซิงกิส ส่วนทีมเยือน Orlando Magic ครับนำโดยปาโลแบนเคโรกับแฟรงค์วากเนอร์ เสริมด้วย KCP เคนทเวียสคาเวลโป๊ปโครีโจเซฟแล้วก็เวนเดอร์คาร์เทอร์จูเนียร์ สถานการณ์ปัจจุบันเจ้าบ้านบอสตันเซลติกขึ้นนำอยู่ 3-1 ในซีรีส์เกมนี้ก็ถือเป็น Elimination Game ครับสำหรับ Orlando Magic ครับ ถ้าแพ้ก็ตกรอบทันทีไปเริ่มต้นใหม่ในซีซั่นหน้าครับ ส่วนบอสตันเซลติกเองครับก็เกมล่าสุดเจอกับเมจิกที่สนามเคียร์เซ็นเตอร์ของเมจิก ก็บุกไปเอาชนะได้ค่อนข้างดีครับ 107-98 วันนี้เป็นต่อในบ้านครับ 11 แต้มแม้ไม่มีจูฮอลิเดย์ในวันนี้ก็ตามครับบอสตันก็ดีพอที่จะชนะตัวเลข 2 หลักได้ในวันนี้ยืนฝั่งเซลติกแชมป์เก่า ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่เอกประจำวันพุธ การดวลกันระหว่างไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับ LA Clippers โดยเจ้าบ้านไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตนำโดยมหาเทพตัว elite นิโคลาโยคิชเสริมด้วยเจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนจามาลมูเร่คริสเตียนบราวน์แล้วก็ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ ตัวเจ็บ day to day มีแค่นินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูคครับ ส่วน LA Clippers ครับ วันนี้นำโดยเทพบุตรหน้านิ่งคาวายเลียนาร์ดแล้วก็เจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดน เสริมด้วยอิวิซ่าซูบักคริสดันแล้วก็นอร์แมนพาวตัว underrated ครับ โดยสถานการณ์ปัจจุบันคู่นี้ถือว่าเดือดที่สุดครับเสมอกันอยู่ 2-2 ในซีรีส์ โดยเกมล่าสุดครับเดนเวอร์นักเก็ตก็บุกมาปล้นชัยได้ถึงบ้านของ LA Clippers Intuit Dome ครับ จบไปด้วยสกอร์ 101-99 แต่อย่างไรก็ตามครับทรงบาสของ Clippers ก็ยังถือว่าไม่เสียครับ วันนี้ก็น่าจะดีพอครับ ดูผู้เล่นแล้วก็น่าจะเป็นทีมที่มีเคมีส่วนผสมลงตัวมากกว่าทีมเวิร์กดีกว่าคลิปเปอร์น่าจะบุกมาปล้นได้คืนทันทีวันนี้ครับ โดยทัศนะจารย์เจ 30 เมษายน 2025 คู่แรกเพเซอร์น่าจะชนะบัคได้อย่างน้อย 7 แต้ม บอสตันเซลติกครับชนะออร์แลนโดเมจิกมี 11 แต้มขั้นต่ำ ส่วน LA Clippers น่าจะบุกไปล้างแค้นได้ถึงถิ่นยืนฝั่งคลิปเปอร์
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ